บรรยากาศเถียงนาตอนเที่ยงท่านผู้ชม แนมลงทงตอนนี้แทบสิบ่มีสีเขียวเด้ เขาเริ่มเหลืองเริ่มสุกเบิดแล้ว บางเจ้าก็เกี่ยวข้าวแล้ว เรียบร้อย สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องบ่แม่นว่าเที่ยงแล้วตอนนี้บ่ายโมงแล้วกำลังเตรียมเมนูอาหารเที่ยงอยู่เถียงนาเนาะ สิแกงอ่อมอีปูใส่ปลาเข็งพี่น้องทั้งก็ไปยามตรงขึ้นมาเมื่อกี้นี่ พอแล้วบุตร เอาสากเอา อันนี้ปลาลงไปยามตรงพี่น้องตอนเที่ยง นี่ ส่วนอันนี้บ่มีจะแกงอ่อมอีปูนานะจ๊ะ นี่อันเหลืองๆคือมันปูเด้พี่น้อง อีปูย้ำเกี่ยวเข่านี่มันมันเลยเด้ ถ้าสิแกงอ่อมอีปูต้องเป็นอีปูหน่อยเนาะอันนี้มีทั้งอีปูหน่อยอีปูใหญ่ ตัวผู้ตัวแม่แต่ว่าตัวแม่สิมันเด้ตัวผู้บ่ค่อยอยากมัน นะจ๊ะ เหลืองๆ แกงอ่อมอีปูนา สิใส่ปลาเข็งเนาะมื้อนี้บ่ใส่ปลาดุกนะจ๊ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือผัก อีตูหมักบวบแล้วก็ดอกผักอี ดอกหมักบวบพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำไม้ส้มหรือว่าน้ำไม้ดอง ต้องล้างน้ำก่อนมันจังบ่เค็ม แล้วก็จะปิ้งปลาเข็งนะจ๊ะอืม เมนูอาหารเที่ยงของเราวันนี้ ใส่ตะไคร้ลงไป ตามด้วยพริกแห้ง ตำกระแหลกแน่บ่แหลกแน่ มักเผ็ดก็ใส่ลงไป มักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายนะจ๊ะ นี่ หลังจากนั้น บ่หมีก็ใส่น้ำไม้ส้มหรือว่าน้ำไม้ดองลงไปเนาะ อันนี้มันมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งเค็ม แต่ว่าล้างน้ำแล้วสิบ่ค่อยเค็มนะจ๊ะ นี่ แกงอ่อมอีปู เดี๋ยวบ่หมีจะเอาปลาลงไปใส่ก่อนเนาะ เอาปลาลงไปจังอันสิใส่อีปูหลังอีปูมันสุกไว หม้อเริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ บ่มีสิแกงใส่ปลาเข็งพี่น้องบ่บ่บ่แกงหลาย เพราะว่า ปลาเข็งมันก้างกินยากแล้วแต่ผู้มักเนาะ มีปลาขาวตัวหนึ่ง แต่ว่าแกงปลาแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว มื้อน่ะแกงใส่ปลาดุกหน้าน่ะแซ่บแซ่บ คุณยายเราขึ้นไปกินแล้วก็ยังบอกว่ามันแซ่บ เนาะ หลังจากนั้นบ่มีก็ใส่บวบลงไปพี่น้อง บวบสุกปลาก็สุกพอดี แท้จริงแกงอ่อมมันต้องมีผักอีผักซีลาว จังแซ่บ อันนี้บ่มีก็ใส่แต่บักบวบมันล่ะ แล้วก็ตามด้วยดอกมัน ประเภทแกงหรือแกงอ่อมมันต้องใส่ผักหลายๆมันจังสิแซ่บเดี๋ยวผักอีตูใส่น้ำหลัง นะจ๊ะนี่ หลังจากนั้นบ่มีก็ใส่อีปูนาลงไปท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่ อีปูนาส่วนใหญ่บ่มีจะเอาตา อันนี้เขาเอิ้นว่าอ่องมันอันนี้เอิ้นว่าดองมันเนาะ นี่มันๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เอาลงไปเลยจ้า นี่ แกงอ่อมอีปูนา ใส่ปลาเข็งมานี่ บ่ต้องใส่น้ำหลาย มื้อนั้นบ่มีใส่ข้าวขัวหน่อยนึงแต่มื้อนี้บ่ใส่เด้ ภาษาลาวๆคือว่าแกงใส่น้ำออเจาะ ใส่น้ำบ่หลาย หลังจากนั้นบ่มีก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้านะจ๊ะ แต่ว่าน้ำปลาร้านี่บ่เค็มเด้ มันเป็นน้ำปลาร้าปรุงรส เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังมากมายมีแต่น้ำปลาร้ากับ ผงมหัศจรรย์แค่นั้นเอง นี่ดูนะจ๊ะ ใช้ครึ่งช้อนนะจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยว มันสุกเดี๋ยวใส่ใส่ผักอีตูลงน้ำหลังนี่ อันนี้ปลาเข็ง ส่วนใหญ่ปลาเข็งเขาบ่ค่อยนิยมแกงปานใดดอก มันก้างกินยาก ถ้าตัวใหญ่มันก็โอเคอยู่ มีแต่ปิ้งก็ทอดแค่นั้นล่ะ หอมบ่ท่านผู้ชม อันนี้ครับบ่ทันได้สุกเด้อเนี่ย เริ่มหอมทะลุจอแล้วนะจ๊ะ ขนาดว่าบ่ทันได้สุกเนาะ นี่เห็นบ่ ฟองเหลืองๆนี่มันปูนี่ มันปู เนาะ อืม สดร้อนๆกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ สุกเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็ ใส่ผักอีตูลงไปพี่น้องจ๋า นี่ ผักอีตูลงไปหอมๆนะจ๊ะ หรือสิใส่ผักกระแยงก็ได้ นี่ อีปูเป็นตัวแบบนี้เลย อืม เริ่มหอมแล้วนะจ๊ะ นี่ แต่ว่าแกงใส่ปลาดุกมันสิแซ่บกว่าเนาะ ปลาเข็งมันก็แซ่บอยู่แต่มันจะก้าง กินยาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยแล้วจ้า แกงอ่อมอีปู หลังจากนั้นเราก็จะปิ้งปลาต่อนะจ๊ะ นี่ปลาเข็งพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งพี่น้อง นี่ นะจ๊ะ บ่มีมักทั่วต่ำ มักทั่วปลูกไว้กำลังว่าสิเป็นเพราะงัวกินเบิดแล้ว แกงอ่อมอีปู ใส่ปลาเข็งพี่น้อง อืม อีปูเน้นๆนะจ๊ะ เห็นหด งามอีปูพุ่นน่ะ เนาะ กับปิ้งปลาเข็ง แบบแซ่บๆ เสียดายบ่มีมักทั่วต่ำพี่น้อง
สบายดี
กินยายบุญกิน กว่าสิได้กินข้าวเที่ยงโจนว่าบ่าย อันนี้มืดฝนมาอีกแล้วสงสัยฝนสิตกอีกแล้วนี่ มืดมามืดมาเมื่อวานนี่ก็ตกช่วง เที่ยงรอบนึงแล้วก็ช่วงบ่ายสามโมงรอบนึง ปิ้งปลาเข็งสดๆนะจ๊ะ แต่รอบนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด อ้าวกิน
อืม
มามาพี่น้องจ๋า แกงอีปูนะจ๊ะ ไฮไลท์ของมื้อนี้ก็จะเป็นอีปูนั่นแหละ เดี๋ยวแกงรอบหน้า สิหาผักชีลาวมาแกง บ่าวหมีปกติมักแกงอ่อมใส่ผักชีลาวได้แซ่บ แต่ปลาเค็งมันอยากก้าง กินยาก อีปู อีปูยามเนี่ยมันมันแล้ว ยามเกี่ยวข้าว อืม อีปูนา ก็อร่อยไม่แพ้ กับปูทะเลจ้ะ เอาข้าวเหนียวคุย นานๆทีจะได้ขึ้นมาฟังนี่ ปกติก็มีแต่คนเลี้ยงง่วนล่ะขึ้นมา น้องเหมย ยายบุญ น้องทำไปโรงเรียน ฝนที่ตกอีกแล้ว ยังไม่พออีกหรือ เมื่อวานฝนตกแห้งกระดอก อืม กินกับข้าวเหนียว มือให้กล้าเกี่ยวข้าว ข้าวซุปปานใดก็บ่กล้าเกี่ยว เขาเจ้าพายุเข้าหลายมื้อ ช่วงนี้ก็ ตกบ่อย ผู้ใดเกี่ยวไว้บ่ได้มัดก็เน่าคา ไร่นาอยู่ อือหือ แกงใส่น้ำหน่อย แกงมื้อนั้นใส่ปลาดุกน่ะแซ่บอีหลี เอาเมื่อน่ะกินบ่เบิดคุณยายยังบอกว่าแซ่บ ปลาเค็งมันก้าง แต่ว่าปลาเค็งนี่เนื้อมันแซ่บเด้ แซ่บคล้ายๆคือพวกเนื้อปลาดุกเนื้อหยังล่ะมันจะมันๆ แต่เสียอย่างเดียวมันก้างล่ะ คันเอาทอดแล้วไข่แน่กินได้เบิดตัว งัวกับปล่อย ปล่อยอยู่เดิน กลางหลาย เขาก็บรรยากาศ เขาหน้าบ่มีก็เริ่มเหลืองไปแล้ว คือบ่กินยายบุญปิ้งปลาเค็ง อื้อหือ อีปู อีปูน้าเสมอเขาเลี้ยง แต่อยู่บ้านนอกเขาบ่ได้เลี้ยงหรอก อยากน้ำใหญ่กับย่างลงทง มันหลายอยู่ คือสิบ่สูญพันธุ์ง่าย แต่ว่ากบนี่ กบเขียด ก็ขึ้นกับบางปี ปีนี้หลายกบเขียด เพราะฝนมันดี เนาะ เมื่อคืนแม่น้องเหมยไปไต่เขียดก็ได้บักหลาย คุณยายละมักจีปน ปนอีปู เขาเจ้าสิเอาตันอันนี้มันน่ะต่ำ มันก็แสบอีกแบบเดียว ปิ้งปลา มื้อนี้สิแดดก็บ่แดด มืดมาอีกแล้ว ลุงเลินเผาคนเข่าแต่เช้า ปั่นเข่าแต่เช้า มึงนะ อีปูกล้ามใหญ่อ่ะ กระปูตัวผู้ มันสิบ่ค่อยแซ่บ เท่ากระปูตัวแม่ แต่ว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วเด้พี่น้อง เริ่มสิเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ฝนก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อาหารบ้านเฮา ถ้าคนเกิดอยู่บ้านเฮาน่ะไปอยู่ไสก็ยัง บ่ลืมบ้านเกิดเจ้าของ อาหารการกินก็ยัง ยังอยากของบ้านเจ้าของอยู่ ส่วนใหญ่ก็เคยกินแบบใดก็กินแบบนั้น เนาะ ถึงว่าสิไปอยู่ต่างประเทศก็เขาเจ้าก็กินคือเฮาคือเก่า พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ มืดฝนมาอีกแล้ว ฝนเตรียมจะตกอีกแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
นี่อีปู อีปู มันๆเลยนะจ๊ะ